สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Siri แปดหก Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับคลิป Pick a Card ใน topic ที่ว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทำสมาธินะคะ แล้วเลือกกองที่เห็นว่าดึงดูดมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองค่ะ เพื่อนๆทำสมาธิเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะทำสมาธิแล้วก็เลือกได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ สิ่งดีๆนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งดีๆของกองที่หนึ่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เร็วๆนี้นะคะ หกถ้วยหนึ่งไม้เท้า King of Cups โอ้ คนคนนี้นะคะ เป็น คุณอาจจะรู้จักกันมาก่อนนะคะ สิ่งดีๆนี้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เขาจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ นะคะ เขาเป็นผู้ชายที่มีความรักนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมามอบความรักให้คุณนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะอาจจะมีอะไรปิดซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งคนนี้นะคะอาจจะค่อนข้างเป็นผู้ชายที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แต่ว่าเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างนะคะ ค่ะ ทางหน้าที่การงานนะคะ เป็นระดับ เป็นได้ถึงระดับ ซี อี โอ เลยนะคะ หรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายเจ็ดดาบก่อนนะคะ สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นอะไร นั่นไงคะ เขาเป็นคนที่มีความรักนะคะ จะมามอบ อ่ะ เขาจะมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ มามอบความรักให้คุณนะคะ ซึ่งเขามีความรักความมั่นคงต่อคุณนะคะ เขาจริงจังมากเลยนะคะ เขาจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากเลยนะคะ คุณจะได้รับความรักนะคะ ค่ะ คุณอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ถ้าถ้าอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียน หรือว่าคนที่รู้จักกันเคยคุยกันหรืออะไรกัน อาจจะเป็นคนเก่า เพื่อนในวัยเด็กหรือว่าเก่ากว่านั้นอีกอาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมามี passion เรื่องความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มาขอความรักคุณนะคะ ค่ะเนี่ยเขาเป็นผู้ชายเนี่ยค่ะเขาจะมามอบความรักให้คุณนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ มีความรักความเมตตาความใจดี เป็นผู้ชายอบอุ่นนะคะ อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ มีเนี่ยมีความมั่นคงให้คุณด้วยนะคะ ซึ่งหน้าที่การงานนะคะ เขาเป็นถึงระดับผู้บริหารนะคะ หรือว่าเป็นระดับอ่า ซี อี โอ หรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมากนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะคะ รับไปแต่พลังงานบวกๆเรื่องดีๆนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่ง พลังงานนะคะของกองที่หนึ่งนี้นะคะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ดีๆมากเลยค่ะ เพราะคุณจะได้รับความรักจากผู้ชายที่มีความรักความมั่นคงกับคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่สองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่กองที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันนะคะ ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณนะคะ กองที่สองนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณในตอนนี้นะคะ The Tower The Emperor Judgment โอเค สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ อืม การที่กลับมาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ สิ่งดีๆนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรักความ เป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งดีๆนะคะ เพื่อนๆจะได้พบกับคนที่อาจจะเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ หวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ ของเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ จะมีคนก็คือเรื่องความรักนะคะ เป็นความรักที่เป็นครอบครัวเลยนะคะ มีความรักที่เป็นครอบครัวนะคะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ค่ะ เหมือนกันกับกองที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นผู้ชาย ที่ The Emperor นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นผู้ชายที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขา มีความมั่นคงนะคะ เป็นถึงระดับ ซี อี โอ เป็นถึงระดับผู้บริหารนะคะ เจ้าของกิจการหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ ส่วน Judgment นะคะ อันนี้ก็รอผลนะคะของการกระทำนะคะ นี่ค่ะ สิ่งดีๆก็คือเขามีความรักความมั่นคงให้คุณนะคะ เขารอความรักความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ The Emperor นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ มีความรัก อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเข้าเป็นสิ่งดีๆที่มาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ Judgment นะคะ เป็นผลของการกระทำนะคะ ค่ะ คุณรอนะคะ เดี๋ยวเขาอาจจะมายื่นความรัก ให้คุณนะคะ เพราะเขามีความรักความมั่นคง ความอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ รู้สึกจะหึง ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แต่เขาก็มีความมั่นคงให้คุณนะคะ เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่ คุณที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องราวสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับไปแต่พลัง บวกนะคะ บวกเรื่องดีๆนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆสมควรจะได้รับนะคะ ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ สามารถพิมพ์ความคิดเห็นนะคะ ว่าเรื่องราวดีๆนี้เป็นของเพื่อนๆได้ แล้วก็ขอรับไว้นะคะ อยากจะให้ทำคลิปแบบไหน topic หัวข้ออะไรแจ้งเข้ามาได้นะคะ ยินดีน้อมน้อมรับทุกคำแนะนำนะคะ เพราะว่าอยากจะทำ เพราะว่าเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสนับสนุนช่อง Siri แปดหก Tarot ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รวมทั้งเพจ Facebook Siri แปดหก Tarot ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย